มีกับข้าวเด็ดๆ กับแกล้มเด็ดๆ มาฝากอีกคือเก่าครับผม สวัสดีตอนแลงๆ คือเก่าครับผม เมนูเสือคั่วบักนาวครับผม เอาเนื้อเสือมาหั่นบางๆ สิเอาไปดาดกับหม้อ เป็นเสือคั่วมะนาวมันๆ ครับมื้อนี้ เป็นเมนูกับแกล้มที่บ่อยากให้พลาดเลยครับผม เมนูนี้ ตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็คั่วเนื้อเสือ ให้เนื้อเสือเบิร์นไขมันออกมาแล้ว เนื้อเสือเฮาสิมีความแข็งขึ้นมานะครับผม แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อย โยนเนื้อที่เหลือลงไปอีก ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากัน บ่ต้องเอาสุกแฮงครับผม สุกแฮงสิเหนียว กินยากนะครับ ปรุงรสด้วยพริกป่น ชูรส น้ำปลา ข้าวคั่ว ปิดท้ายด้วยบีบน้ำบักนาวลงไปครับผม หอมเป็นตาหน่ายครับ จังหวะนี้หอมน้ำบักนาว เมนูนี้สิเปรี้ยวนำนะครับผม เปรี้ยวเป็นเสือคั่วมะนาวเปรี้ยวๆ เป็นเมนูกับแกล้มชั้นทีเด็ดครับผม เอาไปลองเฮ็ดกินกันเบิ่งครับผม บ่อยากให้พลาดอีหลีครับผม เมนูนี้ เอาไปจัดกันเบิ่งครับผม สำหรับสายนักดื่มกับเสือคั่วบักนาว กินกับเครื่องดื่มเย็นๆ หรือสิใส่กับบักสี่สิบก็จวดจาดฟาดบึ้มครับผม ไปครับผม มาแซ่บๆ นำกันกับเสือคั่วบักนาว รับชมอยู่ไสก็กดคอมเมนต์ กดหัวใจ มีหยังก็กดให้กันครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ